สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับที่ชาร์จถ่าน Beston หรืออาจจะ Beston นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีใครรีวิวเท่าไหร่นะครับ อีกแล้ว แล้วก็ไม่มีคู่มือไม่มีรายละเอียดบอกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นยี่ห้อที่ยอดนิยมใช้ในแอป ออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติข้างกล่องเขาเขียนว่ามี Micro ยู เอส บี Input แล้วก็มี Type C Input นะครับ มีคุณสมบัติป้องกัน Overheat ป้องกัน Over Voltage นะครับ Overcharge Over Current และก็ Short Current นะครับ บริเวณด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะบอกสเปคนะครับว่า มีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ Output จ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จสำหรับถ่านชาร์จ N I M H นะครับขอแนะนำเพื่อนๆได้ทราบก่อนนะครับ ว่าถ่านชาร์จในตลาดแล้วเนี่ยปัจจุบันเลยนะครับ ก็จะมี สองแบบใหญ่ๆนะครับอ่าเป็นลิเธียมนะครับกับเป็น Ni-Mh นะครับ ซึ่ง บางท่านอาจจะฟังแล้วก็อาจจะสับสนนะครับ ว่าเราจะต้องซื้อถ่านแบบไหนจับคู่กับที่ชาร์จแบบไหนนะครับ เรื่องที่ชาร์จก่อนนะครับ ที่ชาร์จเนี่ย ถ้าซื้อของดีครับ จะสามารถชาร์จได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าซื้อในราคาประหยัดเนี่ยมันจะชาร์จได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับ ถ่านบาง รุ่นบางยี่ห้อนะครับเขาไม่เขียนหรอกครับว่า เขา ใช้ ส่วนผสมอะไรในการสร้างถ่านขึ้นมานะครับ ว่าเป็นลิเธียมหรือเป็นอีกแบบนะครับ วิธีดูง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับผมคือ ดูที่ กำลังไฟนะครับ แรงดันไฟฟ้าของเขานะครับ ถ้าลิเธียมนะครับ จะเป็นแรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ส่วนถ้าเป็น Ni-Mh นะครับ จะเป็นแรงดัน หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ดูอย่างนี้เลยนะครับ อย่างยี่ห้อนี้ถูกมากนะครับ แต่ว่าไม่บอกว่า ใช้วัสดุอะไรมาทำนะครับ เป็นแบตชนิดไหนนะครับ ก็ดูแรงดันไฟฟ้าเนี่ยครับ ง่ายมากนะครับ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ที่ชาร์จที่เราจะซื้อเนี่ย เราก็ต้องดูอย่างแรกคืออ่ะ รองรับตัวนี้อ่ะแต่ถ้าเขาไม่บอกนะครับ ก็ดูแรงดันไฟฟ้านะครับอ่ะมันก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง โวลต์เท่ากันนะครับอ่ะถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อแบบ ที่เป็นลิเธียมมานะครับ แรงดันเขาเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ถ้าซื้อตัวเนี้ย ที่เป็นแรงดัน หนึ่งจุดสอง โวลต์มาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะชาร์จกระแสไฟฟ้าเข้าไปในถ่านได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อ ตัวเนี้ยที่เป็นของลิเธียมนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ถ่านตัวเนี้ยเป็น หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะครับ มันชาร์จได้ครับ แต่เพื่อนๆบางท่านก็จะแนะนำว่าไม่ไม่ควรใช้นะครับ มันอาจจะร้อนจนเกินไปนะครับอ่ามันอาจจะอัดแรงดันเข้าไปมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะสมกับถ่านตัวนี้นะครับ ที่รับได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อแนะนำ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง โวลต์เนี่ยก็แนะนำได้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าตัวจ่ายไฟเนี่ยโวลต์เราน้อยกว่าถ่านเมื่อไหร่เนี่ย ไฟไม่เข้านะครับ ต่อมามาเปิดกล่องนะครับ ภายในกล่องเขานะครับ ก็มีสายมาให้หนึ่งอันนะครับ รองรับ Type C กับ Micro ยู เอส บี นะครับ แต่ให้ Micro ยู เอส บี มาเส้นเดียวนะครับ ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ คู่มือก็ไม่มีครับ มาดูที่ตัวแท่นชาร์จนะครับ ตัวแท่นชาร์จก็มีกันรอยมาให้หนึ่งอันนะครับ ด้านบนมีให้เลือกนะครับ ว่าจะใช้ชาร์จแบบไหนนะครับ แล้วก็ด้านข้างไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีปุ่มหรือไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างหลังก็มีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าเนี่ยชาร์จได้ทั้ง เอ เอ แล้วก็ สาม เอ นะ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ มันก็บอกว่าแล้วก็ข้อควรระวังก็อย่าชาร์จถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ อัลคาไลน์นะครับ ถ่านอัลคาไลน์ก็คือถ่านที่เราซื้อตามเซเว่นที่มันชาร์จซ้ำไม่ได้นะครับ หรือคาร์บอนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เก็บรักษาที่ชาร์จให้ห่างจากเด็กนะครับ แล้วก็ใช้ indoor ก็คือใช้ในบ้านเท่านั้นนะครับ มาเข้าเรื่องดีกว่าครับ การใช้นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ทั้ง สอง เอ และ สาม เอ นะครับ นี่คือถ่านชาร์จ สอง เอ ของผมนะครับ ก็จะชาร์จไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราถ้าจะชาร์จ สอง เอ ชาร์จยังไงนะครับ นี่คือถ่าน สอง เอ นะครับ อ่า นี่วิธีผมเลือกซื้อเห็นไหมครับ ผมอาจจะไม่ต้องสนใจตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมดูแรงดันนะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง โวลต์เนี่ยแสดงว่าเป็นชนิด Ni-Mh นะครับ ใส่ขั้วให้ถูกนะครับ แบบนี้ก็จะชาร์จลงไปได้นะครับ แบบนี้เขาใช้หลักการแบบว่าจะเฉียงเอานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะลองชาร์จให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ผมนำสายที่เขาให้มานะครับ ใช้กับอะแดปเตอร์ที่ผมมีอยู่ในบ้านนะครับ อ่า เรื่องอะแดปเตอร์นะครับ ผมแนะนำใช้ที่เป็นของดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าการเอามาชาร์จถ่านพวกนี้มันจะเกิด อ่า เราเสียบไว้เกือบทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันเกิดความร้อนสะสมขึ้นเยอะนะครับ อะแดปเตอร์ที่ไม่ได้คุณภาพ คุณภาพไม่ดีเนี่ย อ่า มันมีโอกาสที่อะแดปเตอร์จะร้อนไหม้แล้วก็เกิดไฟลุกในขณะที่เรานอนหลับ หรือว่าเราไม่ได้มานั่งเฝ้ามันตลอดนะครับ แนะนำให้ใช้ของดีๆนะครับ ที่ มีคุณภาพวัสดุดีนะครับ ส่วนที่ผมใช้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ คือ อ่า เอาจริงผมคงไม่กล้าเอาอันนี้มาชาร์จ ใช้ชาร์จอยู่แล้วครับ ก็อาจจะใช้พวกของ iPhone Samsung อะไรพวกนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ อันนี้เมื่อเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะขึ้น status นะครับว่ากำลังชาร์จนะครับ อ่า แล้วก็มีบอกว่าชาร์จแบตได้เท่าไหร่แล้วนะครับ จากทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะวัดจากแรงดันไฟฟ้าเอาครับว่ามีพลังงานอยู่เท่าไหร่ในถ่านนะครับ นะครับ อ่า ถ้าเราดึงออกปุ๊บ มันก็หยุดชาร์จนะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไป มันก็ชาร์จต่อนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็อย่าไปโดนมันเลยนะครับ ส่วนที่ชาร์จตัวนี้จุดที่ผมไม่ชอบก็มันไม่มีปุ่มเมนูอะไรเลยนะครับ คู่มือไม่มีแล้วก็มันไม่มีฝาครอบหรือกรอบอะไรเงี้ยครับ มันดูอันตรายนิดหนึ่งนะครับ ที่มันจะอาจจะช็อตหรืออาจจะไหม้ได้ง่ายๆนะครับ แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งพร้อมกันได้แปดก้อนก็ถือว่าโอเคครับ ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ลังเลจะซื้อก็ลองดูรีวิวนี้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องถ่านนะครับ ซื้อผิดซื้อถูกกันเยอะ ลองใช้วิธีของผมนะครับ ก็แค่ดูแรงดันไฟฟ้านะครับ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดสอง นะครับ แค่นี้ก็จะแยกชนิดถ่านได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับ